ยาลดไขมันมีผลข้างเคียงเยอะทำไมคุณหมอถึงจ่ายยา มีเพื่อนๆถามมาเยอะมากค่ะ การที่คุณหมอจ่ายยาก็คือคุณหมอเป็นคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้ยาเคมีในการรักษาอยู่แล้ว ถ้าท่านไหนมีค่าไขมันในเลือดสูง สูงมากกว่าเกณฑ์ที่แพทย์แผนปัจจุบันจะรับได้จะให้ยาเคมี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มั่นใจในคนไข้ก็คือคนไข้ส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ เรื่องของการทานอาหารหรือว่าการออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันเนี้ยน่าจะทำได้ยากนะคะ ยาเคมีก็เลยเป็นอันดับแรกเลยที่คุณหมอจ่ายให้ หมอที่ให้คำแนะนำเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ยังน้อยอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายยามาทันทีเลย ในส่วนของตัวเราเองนะคะ เรามองว่าเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้หรือว่ารับข้อมูลมาจากที่ต่างๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแลตัวเองนะคะว่านะคะปรับเปลี่ยนการทาน ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันได้ยังไง ที่จะหลีกเลี่ยงยาเคมีให้มากที่สุด เพื่อนๆท่านไหนที่มีการเรียนรู้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วไปพบคุณหมอ ครั้งแรกที่ไปตรวจแล้วเจอว่าไขมันในเลือดสูง ให้คุยกับคุณหมอก่อนค่ะว่าเราจะยังไม่ทานยา เราจะมาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวัน ปรับเปลี่ยนอาหารที่เราทานนะคะ ลดกลุ่มแป้งน้ำตาล แล้วก็กลุ่มไขมันที่เป็นไขมันไม่ดี เราก็บอกคุณหมอแบบนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพูดกับคุณหมอแบบนี้ คุณหมอจะค่อนข้างมั่นใจว่าเรามีความรู้นะ เรามีความตั้งใจจริงที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวันนะ ก็จะให้โอกาสเราค่ะ เราก็จะไม่ได้เริ่มกินยาเคมี แต่ถ้าคุณหมอให้ยามาแล้วก็เราก็รับทันทีเลย ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นการรับยาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทานอย่างต่อเนื่องยาวๆ และเราก็เข้าใจว่าการทานยานั้นคือการรักษาหรือว่าเป็นการที่ลดไขมันอย่างถาวร ถ้าเกิดว่าเรารับยามาทานอย่างต่อเนื่อง และเราไม่ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการทานอาหารเลย นั่นหมายถึงว่าตัวโรคข้างในก็ยังอยู่ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โรคดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไขมันในเลือดสูง ความดันสูง แล้วก็ไปสู่ไตเสื่อมไตวายเรื้อรังค่ะงั้นท่านไหนที่บอกว่าไม่อยากทานยาเราก็เริ่มจากการที่ปรับอาหารนะคะ ไม่ต้องไปเจอปัญหาเรื่องของผลข้างเคียงของยา หรือว่าเจอโรคไตในอนาคต
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ